เดี๋ยวแม่กูเฮ็ดหน้ากูไม่ก่อนแม่
อ๋อดี
เออ
มาสาม
สองโอ้
เอาตั้งใจตั้งใจสุดแล้วเนี่ย เอาสามสอง
เดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้ากูก่อนได้กูเปลี่ยนหน้าก่อนคอลาฟิลดีพัดของวินของไผ่ก่อน
โอ้ย
นั่นคือแดงดาวสี
สามสองไป
คอลาฟิลวิน
โอ้ย คอลาฟิลดีพัด
ดี ดี ดีดีดี
แนมเบิ่งเฮา
ดีพัดมันบินพัดดีพัดโอ้ย
คนรอบอก
เอ้ามึงเสื้อทางหน้าทางหลังวะ
ระอระอ
เออเอา ไหม
เปรี้ยว
คอลาฟิคอลาฟิลดีพัดเนาะ
เออเอา สามสองไป
คอลาฟิลดีพัดกินแล้วล้างสารพิษอยู่ในลำไส้โอ้ยบักคามึงเอ้ย มึงยังหนีไป
แล้วไปหยอกอย่างนี้
ฟิววินพัด
ดีนะเนี่ยกูก็ว่าดีพัดไปดิ
ข้าวถึงท้ายคลิป
อันนี้มันหยอกผู้สาว
อันกูเราตั้งใจเฮ็ดเวียกงานมึงมายืนหยอกผู้สาวนี่
นี่
หยอกสาวคือลิงไหน
เป็นร้อย
หยอกสาวเป็นหยอก
มึงมาหยอกตายอย่างผู้สาวตอนกูได้คลิปเนี่ยห้ามึง
หยอกกันแบบนี้จริงเลยหยอกเราได้หรอ หยอกนี่
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บท้อง
คอลฟิวยังเหรอ
คอลาฟิลดีพัด
เออดีครับ
เอามามามา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหน้าเอ้ยไม่ก่อน
เอาเห็นไหม
ฮะ
ที่นั่นคือที่เป็นตายแล้วมันมันฟ้อนนานลำวงในสองเออน้อง
บอกค่อยเอาว่าค่อยสิปรับหน้าค่อยบนมัน
เจ็บเฟ้ย
บนมวยแบบว่าเป็นหน้าหัวน้ำตายึงอะนะ
ดูเดียไหมดูดีไหม เอาเบื้องหลังพ่อมา
อันนั้น
โอ้ยเจ็บท้อง
ไปไทย
โอ้ยกูเจ็บท้อง
หมดแล้วดอกพวกนี้นะ
สองน้อย
คอลาฟิลดีพัด
แก้วเดียวหนาห้านเลยยี่ตลอดยี่ยี่
มา
เอาไหมเอามา สามสอง
คอ
บ้าเลยเนี่ย
แล้วมึงหัวตาย
โอ้ยเดี๋ยว
กอก่อน
เอาไป
สาม
สองไปเอากู
โอ้ยมาแล้วดอกสวย
กูไปน้ำมัน นาที่อันว่าไปอันมันเป็นคนเผา
ฟ้อนลำวงสิไหน สองเออน้อง บัดเมื่อ ยืนโจโลสิแหละ อาย ให้น้องเมื่อนำแน่น้องสิลงบ้านควยแดงโอ้คนละทางไหน ว่ามืออื่นมีบุญอยู่ควยแดงอีกน้อง บ่จ้วยเมื่อเกาเลี้ยวพุ่นนะ
เต้นได้ไหมนี่
มันก็เฮ็ดหน้าหมองอยู่ ไอ้เจ๊ก็ไปขึ้นรถข้างหลังไว้มันก็ปีนขึ้นข้างหลังรถ
เออ
ขี่ฮุนไดสองเออน้อง
ผู้หญิง
เออ
เออ
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
ไปเต้นอยู่หน้าเวที
โอ้
เอาตั้งใจตั้งใจสุดแล้วเนี่ย
โอ้
เอาสามสอง
เดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้ากูเอา
ไป ไป
ได้กูเปลี่ยนหน้าก่อนคอลฟิวดีพัดของวินของไผ่ก่อน
โอ้ย
เอาเบียร์ไว้ เบียร์ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กูเจ็บร้อง
โอ้ เอาเอามา
เอาหนึ่งสองสามเอาดิ หนึ่ง
สาม สามสอง
เต้ก็ท่าเขาหัวเป็นป้า
เบียร์แตกแล้วเนี่ย
เฮีย
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยวแล้วสวย
ว้า
เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
อันนี้นะเขาว่าสามสองไป
เหี่ยวเหี่ยวแล้วเหี่ยวเหี่ยวแล้ว
เอ๊ะสองไอ้น้องเล่นเนี่ย
โอ้ยนอนนอน กุดพวกเต้นกันเลย
โอ้ย โอ้ย สู ไม่ได้จากเทือหรอกสูเอ้ย
โว้ย
นะ
เขาว่าสามสองไป
บาร์ฟิวดีพาร์
เอ็นลอยมาหัวซ้าย
อีบ้า ไปอย่างเขาบอกให้เว้า
เอาตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อ
เอา ตั้งใจเด้อตั้งตั้งใจแท้
เอ็นลอยมาหัว
เขา
เด้อ
เด้งสุดท้ายเด้อแบตกล้องสิเบิดแล้วเด้
บอกให้เว้า
แบ
อ
โมแมนแล้วเว้าบ่ไป
ตกล้องสิ ดาวเงียบ
เอาเงียบเงียบ
แบตกล้องเสียแล้วแบตกล้องไปแล้ว
เงียบ ตั้งใจแบตกล้องสิมาละ
สามสองไป
เอา สาม
เดี๋ยวแม่กูเฮ็ดหน้ากูไม่ก่อนแม่
อ๋ออ๋อดีๆ
เออ
เอามาสามสอง
สองโอ้ แล้วกูไปนับนะมึงเฮ็ดอย่างไร
แล้วแล้ว
ว้า
มันนับเคยเห็น
เอา
โอ้
หยัง
คอลฟิวดีพัด
มันเล่ายากกว่าเดี๋ยวมาคนละที่พัดเลยนะ
มันดีอยู่เออมันดีอยู่
มันเล่ายากกว่าไหน
กูสิว่าแล้วมึงบอกนับแหงกระดอกกูก็นับนำแล้วเนาะ
เอา แต่มันตื่นตัวเนาะ
เดี๋ยวมาเอามา
ไม่ต้องน้ำต้องคอยไม่ต้องน้ำต้องคอยเอาตั้งใจตั้งใจ
กูเห็น กูเห็นหน้ากูไหมก่อน
สุดท้ายเด้อสุดท้ายว่าไม่ได้มันสุดท้ายเด้อเอา
เออ โอเค
สาม สอง
มึงนับแหงบนนะมึงก็นับค่อยๆนี่แม่กูก็นับนำจะตัวบ่ โอ้ย
อ่ะพอละวันนี้พอได้
ก่อน
อ่าการการการ
เรียกหรอก
เอา
การ
พอละพอละ
เอา